สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมีข่าวคราวเอามาแจ้งให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยได้รับรู้รับทราบนั่นเองครับหลังจากที่ห่างหายไปก็หลายวันนั่นเองครับเราก็จะพาไปดูของราคาอ้อยเบื้องต้นของปี 2566/67 นั่นเองครับเวลาดูตารางให้ดูที่ช่องที่ 10 CCS นะครับกับเงื่อนไขข้างใต้ตารางได้เลยนะครับเวลาประกาศราคาเบื้องต้นราคาอ้อยเบื้องต้นก็จะประกาศไม่เกิน 95% ของราคาของเขตที่มีราคาต่ำสุดนั่นเองครับสำหรับตารางนี้คือราคาประมาณการยังไม่ใช่ของจริงใช้เทียบเคียงได้และยังสามารถเปลี่ยนแปลงจากนี้ได้ด้วยนั่นเองครับดังนั้นจากตารางที่เขตต่ำสุดก็คือเขต 2 จะอยู่ที่ 1,328.30 บาท 30 นั่นเองคิดที่ 95% ของราคาเบื้องต้นก็น่าจะประมาณอยู่ที่ 1,260 บาทนั่นก็หมายเหตุที่ว่าข้อมูลที่อยู่ใต้ตารางคือตัวเลขที่ไม่ใช่การคำนวณจริงนั่นเองนะครับเราก็ไปดูกันเลยว่าแต่ละเขตนั้นจะเป็นยังไงบ้างก็คือไปดูที่ 10 CCS ก็คือที่เขต 1 ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,445.65 นั่นเองครับเขต 2 ก็คือได้ต่ำสุดที่ 1,328.01 เขต 3 ก็อยู่ที่ 1,383.23 นั่นเองครับเขต 4 ก็อยู่ที่ 1,338.27 เขต 5 ก็จะอยู่ที่ 1,440.49 เขต 6 ก็จะอยู่ที่ 1,392.72 เขต 7 ก็จะอยู่ที่ 1,398.17 เขต 8 ก็จะอยู่ที่ 1,404.71 นั่นเองครับและเขต 9 ก็คือ 1,383.33 นั่นเองครับเราก็คร่าวๆตามตารางนี้นะครับรายละเอียดชนิดอื่นๆก็ดูตามตารางเลยนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยหลังจากที่ห่างหายกันมานานเราก็เอามาให้ได้รับชมและก็รับฟังกันแล้วนะครับจะได้มีกำลังแรงใจที่จะมีการปลูกอ้อยบำรุงอ้อยกันต่อไปนั่นเองครับปีนี้อาจจะแล้งไปสักนิดหนึ่งในช่วงปลายปีนะครับตามที่เขาคำนวณกันไว้นะครับอย่างไรคิดว่าอ้อยปีนี้น่าจะลดลงพอสมควรนั่นเองครับขอบคุณมากครับที่ก็มารับชมและก็รับฟังสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้เหมือนเช่นเคยนะครับ